เรามาต่อกันด้วยประวัติพุทธสาวกคนที่สองนั่นก็คือพระเจ้าปเสนทิโกศลค่ะ พระเจ้าปเสนทิโกศล มีประวัติดังนี้ พระองค์เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าโกศล ผู้ครองเมืองสาวัตถีแคว้นโกศล สมัยทรงพระเยาว์เนี่ยได้ศึกษาศิลปวิทยาในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมก ซึ่งเป็นศิษย์ร่วมสำนักกับ เจ้าชายมหาลิชวีแห่งแคว้นวัชีนั่นเองนะคะเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลสำเร็จการศึกษาแล้วได้กลับไปเมืองนครสาวัตถีและได้ครองราชย์สืบบัลลังก์เนี่ยแทนพ่อนั่นเองนะคะต่อจากพ่อ เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย นับถือนักบวชพระพุทธศาสนามาก่อนสาเหตุที่ หันมาเลื่อมใสพระพุทธศาสนานั้นก็เพราะว่าวันหนึ่งขณะที่ยืนประทับอยู่บนปราสาทเนี่ย พระองค์เนี่ยทอดพระเนตรเห็นภิกษุหลายพันรูปเนี่ยเดินไปฉันภัตตาหารที่บ้านของอนาถบิณฑลิกเศรษฐีนั่นเองนะคะด้วยอาการสงบสำรวมน่าเลื่อมใสนั่นเองนะคะ ตัวพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยเลื่อมใสในตัวภิกษุสงฆ์เหล่านั้นนั่นเองนะคะแล้วทำให้มีความประสงค์เนี่ยต้องการจะถวายภัตตาหารบ้าง จึงเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็กราบทูลขอให้พระองค์เนี่ยเสด็จไปเสวยพระกยาหาร ในวังนะคะของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วก็ให้ภิกษุทั้งหมู่ ทั้งหมดเนี่ยของพุทธเจ้าเนี่ยไปฉันอาหารด้วยนั่นเองนะคะแล้วก็ทรงมอบ คือมอบตัวเองอะทรงขอตัวคืออะไรนะ มอบตัวเองเนี่ยเป็นลูกศิษย์เป็นสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ตัวของพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าในฐานะที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จะต้องสงเคราะห์ประชาชนทั่วหน้า จึงไม่เสวยพระกยาหารที่เดียวตลอดไป จึงได้ส่งพระอานนท์เนี่ย ไปแทนนั่นเองกับภิกษุจำนวนหนึ่งนั่นเองนะคะเมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วก็ทรงมั่นคงในพระรัตนตรัยด้วยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเคารพพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยจะทรงอภิวาททรงกราบนั่นเองนะคะแทบจะแบบที่เท้าของพุทธเจ้าเลยเพื่อแสดงอาการนอบน้อมนะคะจนพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าเนี่ยทักว่าเป็นถึงราชาเป็นถึงกษัตริย์ทำไมต้องแสดงความเคารพถึงขนาดนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยบอกว่าพระองค์เนี่ยถวายตนเนี่ย ต่อคนที่ควรเคารพอย่างสูงเช่นนี้เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกของโลกเป็นคนที่ คนทั่วไปเนี่ยไว้ใจหรืออะไรเชื่อใจเลื่อมใสในกุศลธรรมก็คือสั่งสอนแบบประชาชนให้มีคุณธรรมอันดี ยากที่คนอื่นจะทำได้นั่นเองนะคะ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยมักจะเสด็จตามไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย เทศนานะคะและมักจะสนทนาธรรมกับพุทธเจ้าบ่อยๆนะคะก่อนที่ จะเชื่อพุทธเจ้าแบบนี้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเคยถามพระพุทธเจ้าว่า พระโคดมทรงปฏิญาณได้หรือไม่ว่าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณอย่างยอดเยี่ยมแล้วประมาณว่าท่านมั่นใจหรือยังว่าท่านเนี่ยเป็นแบบพระพุทธเจ้าที่ยอดเยี่ยมอะไรประมาณนั้นน่ะพระพุทธองค์ก็เลยแบบตอบกลับไปว่าพระองค์เนี่ยเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณอย่างยอดเยี่ยมแล้วสัมโพธิญาณอย่างยอดเยี่ยมแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลื่อมใสศรัทธาเคารพในตัวพระพุทธเจ้าแล้วก็ศาสนาพุทธเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นมี การคือชอบทำบุญทำทานอย่างยิ่งนะคะโดยปรากฏว่าชอบทำทานทำบุญทำทานเนี่ยแข่งกับชาวบ้านแข่งกับประชาชน ก็คือ เห็นนางมาริกาเทวีเนี่ยนางมาริกาเทวีเนี่ยก็เลยแนะนำว่าให้ทำทานนะคะโดยการเขาเรียกว่าอะไร มอบราชสมบัติเนี่ยให้เขาเรียกอะไรนะให้ ลูกชายสืบบัลลังก์แทนแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็ไปช่วยพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย รบนั่นเองนะคะแล้วก็ เคยมีประเพณีว่าท่านจะต้องฆ่าสัตว์ตายเนี่ยเยอะๆมากมายเนี่ย ก็คือเลิกฆ่านั่นเองนะคะแล้วก็หันมาตั้งหน้าตั้งตาในพระธรรมวินัยนั่นเองเชื่อคำสั่งสอนของพุทธเจ้า คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นก็คือทรงมั่นคงในพระรัตนตรัยก็คือหลังจากหันมานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ทรงแบบ แสดงออกถึงความเคารพต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง ข้อ2ทรงมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง คือมีหลายครั้งที่พระพุทธเจ้าและพระพุทธศาสนาถูกลัทธิหรือพระนอกรีตเนี่ยปรารถนาไม่ดีหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีทำให้ศาสนาพุทธมัวหมองเนี่ยพระองค์จะไม่เฉยเมยจะไม่เมินเฉยจะเข้าไปปัดเป่าจะเข้าไปกำจัดหรือเข้าไปคลี่คลายปัญหา คนที่ใส่ร้ายป้ายสีศาสนาพุทธให้หันมาเคารพและเชื่อมั่นต่อเคารพเลื่อมใสศรัทธาต่อศาสนาพุทธดังเช่นเดิม ข้อ3ทรงมีพระทัยกว้างก็คือใจกว้างลูกยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นก็คือพระเจ้าแผ่นดินที่ปกครองด้วยระบบราชาธิปไตยมักไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นใครแต่ตัวของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นจะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนของคนอื่นและแม้ว่าคนนั้นน่ะจะอยู่ในฐานะต่ำต้อยกว่าก็ตามแต่พระองค์ทรงรับฟังนะคะแล้วก็ ตัวของเมียนะช่วงที่เมียเนี่ยแนะนำว่าให้เลิกการฆ่าสัตว์บูชายันซะตัวของพระอะไรคะพระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งมีฐานะเป็นกษัตริย์อะแต่ก็ยังฟังภรรยาตัวเองฟังเมียตัวเองนั่นเองนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายทรงยอมรับความคิดเห็นและพร้อมจะแก้ไขอันนี้ก็สืบเนื่องมาจากข้อ2ข้อ3นั่นแหละค่ะตัวของ ถ้าใครเคยอ่านประวัตินะมันจะมีประวัติเรื่องนึงของ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี้ที่เกี่ยวกับ การสังหารพันธุลเสนา บดีอ่ะคือสามีของนางมาริกาเทวีนั่นแหละก็คือเมื่อเห็นว่าตัวเองอ่ะลงโทษผิดไปแล้วตัวของพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คือไปขอขมาต่อนางมาริกาเลยที่ตัวเองเนี่ยไปสั่งฆ่าสามีของนางมาริกานี่เห็นได้ว่าเขาเป็นคนที่ยอมรับความผิดแล้วก็พร้อมจะแก้ไขปัญหานี่คือประวัติพุทธสาวกคนที่สองพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นเองจ้า